วิธีการเปิด
พร้อมยังครับ
AUX ใน Benz W สองหนึ่งสอง ที่มากับตัวรถในโรงงานนะครับ ให้เราเลือกหน้าจอ เอ็น ที จี นะกดลงไปนะฮะ แล้วก็เลือก Disk นะครับ Disk นี่ฮะ ซี ดี ฮะ เลือกมา ซี ดี กด ซี ดี ฮะ เลือก AUX ฮะ กด AUX ครับ ตอนนี้พอเวลาเราเปิดนะครับ YouTube นะฮะ นี่ฮะ เราเปิด YouTube เนี่ย หรือจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะฮะที่เราเปิดไว้ นี่ฮะ พอเราเปิด YouTube เสียง YouTube จะมาออกในลำโพงเดิมนะครับ แต่ต้องใช้ Head Unit เดิมนะครับ เป็นตัวสั่งงานผ่าน AUX ฮะ โอเคครับ เร่งเสียงครับ control พวงมาลัยยังคงเล่นงานได้เหมือนเดิม
อายุมี บ้านหลังนี้เหรอ
โอเคครับ
อ่า